ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว yamaha YZF r3 นะครับ ซื้อมือสองมา ก็นี่ครับของแต่งประมาณนี้ครับ เพื่อนๆขับ R3 อยู่ก็กดติดตามกดไลค์ได้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้ามีคลิปหน้าผมก็จะไปออกทริปเวโรนานะครับ ตอนนี้รถผมเพิ่งซื้อมา 3 เดือนครับ ดูรอบๆรถนะครับ ของแต่งก็มีท่อมีกันล้ม นะครับ แล้วก็เป็นกุญแจ รีโมทนะครับ นี่ครับ ว่างๆครับเลิกงานมาทำ วิดีโอให้เพื่อนๆดูครับเผื่อเพื่อนๆขับ YZF r3 ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องชื่อเล็กบ่วะนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ